ที พี เอส เหมือนกันแต่มันต่างกันยังไง ที พี เอส หรือ ที พี Sensor เนี่ย สองตัวเนี้ยใส่กันได้เหมือนกันแต่เรามาดูความแตกต่าง ว่ามันต่างกันตรงไหน เวฟเวฟเวฟร้อยสิบไอ บิดวูบหัวคันเร่งหายเป็นที่อะไรได้บ้าง <laughs> คันนี้เราก็มาเช็คอาการกันอีกรถแต่ละคันอาการเหมือนเหมือนกันนะ แต่ แก้คนละจุดก็เป็นไปได้สำหรับคันนี้อาการมันเป็นยังไงเรามาดูกันก่อน สตาร์ทติดเดินเบาได้ เห็นไหมมันหายไปนิดนึง มันหายไปชั่วขณะ <laughs> แต่ถ้าขี่อ่ะขี่ได้ปกติขี่แบบพ้นจากหัวคันเร่งไปอ่ะขี่ได้ปกติเลย คิดว่าเป็นที่อะไรได้บ้างนะครับระหว่างรอ ระหว่างดูไปก็คอมเมนต์มาได้ว่าเป็นที่อะไร ประมาณนี้ แล้ว ที่เช็คไปแล้วแรงดันปั๊มติ๊ก สองจุดห้า หัวฉีดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ซีซี หัวเทียน เปลี่ยนใหม่แล้ว ยังไม่หาย ฉะนั้นมี อะไรที่ ด็อกเตอร์บอกเราได้หรือไม่สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันตัวเลข เรามาให้คุณหมอเช็คกันก่อน ตัวนี้เป็น เอส สี่ เอส ห้า นะครับ อ่ะให้ดูก่อนไม่ได้ติดโค้ดอะไรเนาะ ทีนี้ผมจะให้สังเกตตรงนี้ เห็นไหม ตำแหน่งองศาเรือนลิ้นเร่งอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ แรงดัน ไฟ ขวาเรือนลิ้นเร่งเห็นไหม ศูนย์จุดสามเก้า เนาะ นะผมจะขยับคันเร่งดู บิดสุดเท่าไหร่ บิดสุด เจ็ดสิบหกจุดห้า ถือว่าปกตินะบิดสุด แต่ตอนปล่อยสุดมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า เห็นไหม แต่ ที พี เอส เป็นศูนย์นะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะลองเปลี่ยนอีกตัวให้ดูว่า มันค่ามันเท่าไหร่ ที พี เอส เหมือนกัน แต่มันต่างกันยังไง อ่า ที พี เอส หรือ ที พี Sensor เนี่ย สองตัวเนี้ยใส่กันได้เหมือนกัน แต่เรามาดูความแตกต่าง ว่ามันต่างกันตรงไหน <laughs> ที พี เอส สองตัวใส่กันได้ ตัวนี้คือตัวที่ติดรถอยู่ ที่เราดูโวลต์มันได้ ศูนย์จุดสามเก้า ตัวนี้ยังไม่ใส่ที เดี๋ยวเราจะใส่แล้วดูโวลต์กันว่ามันเท่ากันไหม ใน ที พี เอส ที่เป็น ศูนย์ ศูนย์ เหมือนกัน อ่ะ จัดไป อ่ะไอ้ตัวน็อตก็ไม่ไม่ต้องให้แน่นมากนะ เราแค่ทดสอบก่อน อ่ะ เสียบปลั๊กเข้าไป อ่ะ โอเค อันนี้คือตัวเก่าเนาะ เราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้ว แต่ไม่ มันก็ไม่ไม่ใช่แท้เนาะ เราก็มาลองดูกัน เข้าไปปุ๊บ อ่ะ เคไลน์ ฮอนด้า เอส สี่ เอส ห้า เข้าไปดูปุ๊บ อ่า เห็นหรือยัง ตัวนี้มันจะเริ่มที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะ ศูนย์จุดสี่เก้า โวลต์นะ อันนู้น ศูนย์จุดสามเก้า โวลต์ ฉะนั้นเรามาดูข้อแตกต่างกัน มาดูข้อแตกต่างกันว่า ศูนย์จุดสามเก้า เมื่อกี้ที่มันวูบแล้วพอใส่ ศูนย์จุดสี่เก้า อ่ะ มันจะหายไหม จะดีขึ้นไหม ผมก็ยังไม่รู้ <laughs> หลังจากเราเปลี่ยน ที พี เอส ดู ค่าโวลต์ก็เพิ่มขึ้นมา แต่ไม่รู้จะหายไม่หายเนาะ อันนี้คือการทดสอบ <laughs> อ่ะ เรามาลองกันดูต่อ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ไอ้มันสตาร์ทติดเดินเบาได้เหมือนกัน ตัวนู้นก็เหมือนกันแหละ แต่มันจะแตกต่างกันที่หัวคันเร่งเห็นไหม คันนี้อย่างอื่นขี่ปกติหมดเนาะอาการคือหัวคันเร่งมันหายไปนิดนึง ฉะนั้นจากการวิเคราะห์จากดูดูตัวเลขจากด็อกเตอร์ ของเดิมมัน ศูนย์จุดสามเก้า มันอาจจะเริ่มนะครับเริ่มที่โวลต์ต่ำเกินไป แล้วพอเราใส่อีกตัวหนึ่ง ศูนย์จุดสี่เก้า มันดีขึ้น ฉะนั้น อ่าเราก็ เป็นเคสตัวอย่างได้นะบางรุ่นน่ะ มันเริ่มจับตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เนาะ ผมว่าแล้วทำไม ของเบิกแท้ จากศูนย์ ที พี เอส กับเรือนลิ้นเร่งมันมาตรงรุ่นเพราะ ค่าของโวลต์ไม่เท่ากันเมื่อก่อนเราดูแต่ค่า ที พี เอส เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์ศูนย์ แต่พออัปเดตใหม่เป็นเป็นโวลต์เราจะเห็นเลยว่าโวลต์มันไม่เท่ากัน ที พี เอส ศูนย์ศูนย์ เหมือนกันสำหรับเคสนี้จะเป็นที่ ที พี เอส แต่ไม่ได้แท้เพราะว่าเป็น เป็นเป็นเป็นของ เป็น ที พี เอส ที่ซื้อนอกมา เนาะฉะนั้น เอาเป็นเคสตัวอย่างได้นะแต่ถ้าเบิกแท้มันก็จะมากับเรือนมันก็จะจบกว่าอยู่แล้ว เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ